การเป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายบนพื้นฐานของผลประโยชน์แห่งชาติเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคความมั่นคงของชาติและความมั่นคงของมนุษย์ให้มีความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตดังนั้นการมีโครงสร้างกำลังรบที่เหมาะสมสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาที่มุ่งเน้นการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนากำลังรบของกองทัพอากาศดังปรากฏให้เห็นตามสมุดปกขาวกองทัพอากาศ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการสำคัญที่จะนำไปสู่การมีกำลังรบที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพคือโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีเพื่อทยอยทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบที่ สิบเก้าทับก หรือ เอฟ สิบหก เอ และ บี ที่ประจำการณกองบินหนึ่งซึ่งมีอายุการใช้งานกว่า สามสิบเจ็ด ปีและเป็นโครงการที่ต้องใช้งบประมาณสูงจากภาษีพี่น้องประชาชนกองทัพอากาศจึงต้องพิจารณาโครงการด้วยความรอบคอบในหลายๆด้านเพื่อความคุ้มค่าในการจัดหาและใช้ในการป้องกันประเทศไปอย่างน้อยอีก สามสิบ ปี กองทัพอากาศจึงพิจารณาคัดเลือก Gripen E และ F เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีบรรจุที่ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง กองบินหนึ่งต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ Gripen E และ F เป็นเครื่องบินที่มีขีดความสามารถดีกว่าเครื่องบินขับไล่โจมตีที่กองทัพอากาศมีใช้งานในปัจจุบันมีความเหมาะสมในด้านคุณสมบัติร่วมและความต่อเนื่องสามารถพัฒนาต่อยอดตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศและกองทัพไทยได้ในอนาคต รวมถึงต้องมีการดำเนินการตามนโยบายชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์เพื่อพัฒนาไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีนานาชาติ กองทัพอากาศขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นที่จะดำรงรักษาและเสริมสร้างขีดความสามารถทุกๆด้านอย่างสมดุลเพื่อก้าวไปสู่การเป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพโดยนำขีดความสามารถหลักที่กองทัพอากาศมีอยู่ในปัจจุบันและที่จะมีแผนจัดหาในอนาคตมาใช้ขับเคลื่อนการปฏิบัติการร่วมของกองทัพไทยและเหล่าทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายผลจากโครงการจัดหาเครื่องบิน Gripen E และ F ที่กองทัพอากาศจะได้รับสิทธิทางปัญญาในการพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีไปยังอากาศยานหรือยุทโธปกรณ์อื่นๆได้ตามความต้องการรวมถึงมีการปรับปรุงเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าให้เป็นรุ่น ซาบ สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู เอ็น ซี ซึ่งจะส่งผลให้กองทัพอากาศสามารถยกระดับขีดความสามารถของระบบบัญชาการและควบคุมทางอากาศได้อย่างเต็มที่และสามารถพัฒนาต่อยอดนำไปสู่การเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติการร่วมหลายมิติหรือ Multi Domain Operation กองทัพอากาศร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยเหล่าทัพต่างๆและหน่วยงานความมั่นคงภายใต้แนวคิดการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตนอกจากนี้กองทัพอากาศยังมุ่งมั่นที่จะบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐสถาบันการศึกษาและภาคเอกชนเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารที่นอกเหนือจากสงครามการวิจัยและพัฒนาและการพัฒนาประเทศด้านต่างๆตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้เกิดความมั่นคงของชาติสถาบันหลักของชาติและประชาชนได้อย่างยั่งยืนสืบไป